โอ้ยมาถึงแล้วเหรอนี่ นี่คือดินแดนเวทมนต์เหรอเนี่ยคือเขามีปุ่ม skill อะไรให้ด้วยนะผมไม่มีมนต์อะไรเลย สวัสดีครับพบกับช่อง PeterPutt ครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ชื่อเกมมรดกแวมไพร์ 2 เบต้านะครับผมว่ามันชื่อแปลไทยเนาะดูจากภาพตัวอย่างแล้วอ๋อมีแค่นี้เองเหรอมีแค่2ภาพเองเหรอ ก็ดูน่าเล่นอยู่นะเนาะดูเป็นเหมือนแบบว่าแนวสยองขวัญมีเวทมนต์อะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ราคามันแพงมากแถมคนโอ้โหคนออนไลน์เยอะมากสำหรับแมพที่เสียเงินแล้วคนออนไลน์เยอะขนาดนี้ผมว่าก็ไม่ธรรมดานะอ่ะเดี๋ยวไปลองเล่นกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหน้าเกมแล้วครับผมนี่มีเมนูภาษาไทยด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็คืออัปเดตนะครับโอ้โหเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลยเนี่ยเนาะก็มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้ทิ้งคนเล่นด้วยเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ข้างในก็จะมี2 map ครับ map แรกก็จะเป็น map เหมือนแบบว่าเป็นเมืองหน่อยเนาะอีกอันนึงมันก็จะเป็นโรงเรียนครับซึ่งผมว่ามันก็รู้สึกแคบๆนะไม่แน่ใจว่าต่างกันยังไงอยู่ที่เราอยากเล่นแบบไหนเนาะถ้าแบบอันแรกอาจจะมีความแบบว่าชมวิวดีกว่านะครับถ้าแบบโรงเรียนนี่ก็คือตีกันโหดกว่ายังไงก็มาลองที่แมปที่1ก่อนครับ อันนี้คือไม่ว่าเราจะเข้าหมวดใดหมวดหนึ่งนะครับผมนะมันก็จะมีเมนูให้เลือกอยู่2อันครับผมเป็นตัวละครที่เราสร้างไว้ล่วงหน้าหรือว่าเป็นตัวละครที่เรากำหนดเองอันที่สร้างไว้ล่วงหน้าคือ เป็นตัวที่มันมีเป็นสำเร็จรูปอยู่แล้วครับก็ถ้าเราอยากเล่นแวมไพร์หรือแม่มดมนุษย์หมาป่าอะไรเราก็ลองมาเลือกดูครับผมนะแต่เราก็จะแบบว่าแต่งตัวอิสระอะไรไม่ค่อยได้เนาะด้านที่2ครับคือแบบกำหนดเอง นี้เราก็จะสามารถแต่งตัวได้ครับผมเราอยากจะไปใส่เสื้อข้างนอกที่เราเตรียมมาเราก็แต่งได้เสมอครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยเราจะไม่สามารถเลือกประเภทของที่เราอยากจะเป็นได้นะครับต้องให้ดวงชะตานำพาเองครับอันนี้อย่างผมก็สุ่มได้มนุษย์แม่มดก็ ก็ดีนะ ก็มาดูกันครับผมในเกมจะเป็นยังไงเนาะดูหน้าผม
สวัสดีครับ
เนาะไม่อยากจะเอาหน้าตัวเองไปแปะจริงๆมันน่าจะดีกว่านี้นะครับแบบว่าหล่อกว่าอะไรแบบนี้ พอเข้ามาแล้วครับเราอาจจะยังเล่นไม่เป็นเนาะเห็นไหมข้างล่างไหมครับผมอย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งสิ ปลดปล่อยช้าเหรอ Let me alone โอ้ อย่าเข้าไปถึงไหนโดนหักคอไปแล้ว เอาใหม่อีกรอบแล้วกันเดี๋ยวไปทันจ้ะ งานไวเนาะ เนี่ยมันก็ จะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะสังคมเกมเนี้ย โอ้ย Let me alone คอยจะอัดวิดีโอปล่อยคอยโอ้ยพอแล้ว โอ้โหรีวิวไม่ได้มันจะเล่นผมอีกแล้ว โอเคครับผมตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วก็มันก็จะมีหมวดหมู่นะเนี่ยเราเห็นไหม ตัว Z ตัว X ตัว C นะครับผมให้เราได้จัดรูนนะครับผมอันนี้ว่าเราจะเอาคาถาอะไรเข้ามาใช้เราจะเห็นไหมเราก็สามารถติดตั้งได้ครับผมเฮ้ยผมติดตั้งไว้บ้างแล้วนี่หว่าเนาะโอเคงั้น หายตัว โดน hurt me มันก็แอบมีความระแวงนิดๆนะ คือผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมนะอันนี้มาให้ดูภาพรวมเกมแบบว่าย่อยๆนะครับผมนะอาจจะไม่ได้มา skill play อะไรโชว์เท่าไหร่นะครับผมนะพามาดูระบบเกมนี่วิ่งได้นะครับผมนะ เห็นไหมเหมือนมันก็จะเป็นแบบว่า Open World หน่อยเนาะแต่ผมว่ามันไม่ได้กว้างขนาดนั้นเดี๋ยวไปทุบคนโชว์หน่อยเนาะ ผมยังไม่ค่อยรู้ skill เนาะเลยไม่ค่อยอ่านนะครับผมเนาะ เฮ้ย อ้าว อะไรวะเดินมาปุ๊บโดนเลยเดี๋ยวยังไงเราไปดูอีก map หนึ่งนะครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูอีก map หนึ่งนะครับ map โรงเรียนเนาะเมื่อกี้เราไปเที่ยวเมืองแล้วไปเรียนหนังสือกันบ้างดีกว่าเนาะ แบบว่ามันเป็นโรงเรียนกันเนาะมันอาจจะสอนอะไรเราก็ได้นะครับว้าวบรรยากาศนี่มันดู <laughs> บ้านผีสิงหรือเปล่าโรงเรียนอะไรเนี่ย มาเนาะผมเปิดไมค์ทิ้งไว้เนาะเผื่อแบบเจอคนไทยนะครับผมนะ เสียงโหยหวนมากเลยครับผมเนาะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ้านนะครับผมนะบรรยากาศข้างในค่อนข้างดีนะมีทั้งป่ามีทั้งโรงเรียนเนาะ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับก็มารีวิวประมาณนี้นี่แหละครับผมเนาะก็จะ เอา นะครับผมนะก็รีวิวประมาณ ก็ถามว่าน่าซื้อไหมสำหรับผมก็ โอเคกดใบอีกรอบแล้วครับผมยังไงก็ เป็นการที่รีวิวไม่ได้จะได้อะไรเลยครับผมได้รู้แค่นิสัยคนในเกมเนาะไม่ได้รู้ระบบเกมเท่าไหร่เลย มัน feel เหมือนดาฮูเนาะมาถึงตีกันเอาใหม่อะ อย่านะออกมาเขาไม่ทำเราไม่ทำเรา โอเค ขอปิดคลิปก่อน ขอปิดคลิปก่อนเนาะก็เห็นไหม คือเข้ามาก็โดนก็โดนนะคือแบบโอ้โห ถามว่าแนะนำไหมสำหรับผมแบบถ้าใครไม่ชอบอะไรตึงๆก็ไม่แนะนำครับผมเล่นไม่ชิลเลยอะ เดินไปเจอใครนะเขาแบบว่าไม่เน้นพูดคุยกับเราเขาจะตีเราอย่างเดียวเลยก็ ไปตัดสินเอาเองนะครับผมว่าแมพน่าเล่นไหมราคา100 Robux นะครับผมนะแต่เท่าที่ผมไปลองส่องจากเกมอื่นๆมาที่มันทำมันแบบสไตล์เดียวกันอะ ก็มีน่าเล่นกว่านี้ก็มีเนาะ ยังไงก็เพื่อนๆไปลองตัดสินใจกันดูนะครับผมยังไงบ๊ายบายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ